อึ้ง มิว นิษฐา เล่านิสัยจริงนอกจอ โป๊ป ไม่คิดว่าจะเป็นถึงขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐา เจระยั่งยืน หลังเกิดประเด็นดราม่าสี่นางเอกมอม้า โดยมีใหม่ดาวิกา มากกี้ราศี มิ้นท์ชาลิดา และตนเอง จับกลุ่มเล่าเรื่องความลับหลังกล้อง เกี่ยวกับดาราจอมขโมยซีน ในรายการเพื่อนใหม่ บนช่อง YouTube ดาวิกาชาแนล ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ตามมามากมาย โดยสาวมิว นิษฐาได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์บ้านเช่าบูชายัญ พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นว่า ตัวมิวเองก็เสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้ค่ะ อยากจะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษการกระทำของตัวเองที่คิดน้อยไปในการที่จะตอบคำถามแบบนั้น แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดิสเครดิตหรือนินทาใครเหมือนเราจับฉลากคำถามนี้ได้ เราก็ตอบไปแค่นั้นค่ะ และถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่แรกๆของช่องสามที่มีแฟนคลับคอยติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับมิว นิษฐากับโป๊ปธนวัฒน์ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกในละครฟอร์มยักษ์เรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายปวรรุษล่าสุดมิว นิษฐาได้ออกมาเล่าเรื่องราวในวงการบันเทิง และได้เมาส์โป๊ปผ่านรายการไทยรัฐทอล์กโดยมิวได้เผยนิสัยโป๊ปว่าเขาเป็นคนตลกนะ ถ้ามองจากภายนอกเขาอาจจะดูสุขุมนิ่งๆ แต่จริงๆเขาเป็นคนขี้แหย่เก่งมาก เขาเรียกมิวว่ามิวมึน ที่มาของฉายาคือเวลาอยู่ในกองถ่ายละครและโดนบรีฟงาน มิวจะมึนๆไม่ได้เล่นตามที่บรีฟเลย